ก็สวัสดีสมาชิกใน เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เดี๋ยวแอดสิพามาเบิ่งแนวทาง หวยฮานอยของวันที่ยี่สิบสี่พี่น้อง ซึ่งที่ผ่านมา วันที่ยี่สิบสาม หวยฮานอย ที่แอดลงคลิปไปก็ คือ นอยปกติและก็บวกนอยพิเศษ เพราะว่าออกนอยพิเศษมาสองมื้อแล้วก็เป็นสามมื้อซ้อนพี่น้อง ออกนอยพิเศษ แตกนอยพิเศษสามมื้อซ้อนๆ ซึ่งวันที่ยี่สิบสาม อ่าที่แอดลงคลิปไปก็มี อ่าสองสามสองสี่สองเก้า สองศูนย์อ่านิ่น สองล่องสามพี่น้องแล้วก็นิ่นคู่สุด วงกลมให้เลยก็คือสองเก้า อ่าผลหวยฮานอยรอบพิเศษออกแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้า แล้วก็สองเก้า มาสองเก้า ตรงตรงเน้นเน้นพี่น้องรอบพิเศษ อืมส่วนรอบปกติ อืม ออก สามหกหนึ่งแล้วก็เก้าสาม อันนี้ก็มาสามคือกันพี่น้อง แล้วก็เก้าสาม อืม อ่า พิเศษอ่าสอง มาทั้งสองรอบพี่น้อง มาทั้งสองรอบแตกสองรอบเลยนอยปกติแล้วก็นอยพิเศษ อันนี้คือวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา อ่าส่วนวันที่ ยี่สิบสองช่วงนี้หวยฮานอยอ่า เดินแตกมาสองสามมือเลี่ยงๆกันพี่น้องส่วนวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองอ่าแอดก็ให้ นี่คือชุดที่แอดลงไปแล้วก็ อ่าพิเศษก็ออก สี่เก้าสี่อ่าขมา กระแตกเก้าสี่สี่เก้าพี่น้อง แต่เก้าสี่สี่เก้าส่วนปกติ อ่าห้าห้าเจ็ด อ่ากับยังมาหาอ่าพิเศษมาสี่สำหรับสายหลุดสายวิ่งพี่น้อง ส่วนวันที่ยี่ วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเอ็ด ที่ยี่สิบเอ็ด <coughs> หวยฮานอยรอบปกติก็ออกสี่ศูนย์สี่แล้วก็สามหนึ่งก็มาตัวนิ่นเลยพี่น้องหนึ่งสามสามหนึ่ง ส่วนอ่า เอ่ออันนี้รอบปกติหนึ่งสามสามหนึ่งรอบพิเศษพี่น้องรอบพิเศษก็ออก สองสามสองแล้วก็หนึ่งสามก็มาหนึ่งสามสามหนึ่ง สามสองสองสามกระเด้งพี่น้อง เอ่อช่วงนี้กำลังฮอตกำลังแตก ฮอตจริงๆหวยฮานอยแต่ต้องสองรอบพี่น้องคือเน้นสองรอบรอบปกติแล้วก็รอบพิเศษ ส่วนวันที่ยี่สิบ อ่า วันที่ยี่สิบ แอดลงคลิปไปวันที่ยี่สิบอ่าก็คือจังสิตามนี้พี่น้องแต่ผลออกกะ สี่เก้าหก ล่างสองเก้าปกติ อ่ากะมาเก้าหกนิ่นเลยพี่น้องสายวิ่งสายหลุดกะ เก้ากะมาตัวนิ่นอ่า อ่าสมาชิก เอฟ ซี สามารถที่จะ อ่าไปไล่เบิ่งคลิปย้อนหลังกันได้พี่น้องไปไล่เบิ่งคลิปย้อนหลัง อ่า หวยฮานอย อ่าสำหรับ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ อ่าเฮาสิมาเบิ่ง แนวทาง หวยฮานอยพี่น้องหวยฮานอย รอบปกติบวกรอบพิเศษ ของวันที่ ยี่สิบ สี่กรกฎาคมยี่สิบสี่กรกฎาคมพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งแนวทางกันเลย หวยฮานอยวันที่ยี่สิบ สี่ นอย ปกติ บวก บวกพิ บวกพิเศษพี่น้อง วันที่ยี่สิบ ที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่ <coughs> จุดเจาะสองตัวบนล่าง เจาะสองตัวบนล่าง จะได้ ศูนย์ สองเก้า สองสี่ สองห้าพี่น้อง สายวิ่งสายรูดอ่าสอง สายวิ่งสายรูด สองอ่าร่องสามพี่น้อง สายวิ่งสายรูดเด่นสองรองสาม ถ้าเกิดสมาชิก เอฟ ซี อ่าบ่ชอบตัวเด่นสองก็เอาสามไปจับพี่น้องก็จะได้ประมาณ อ่า สามศูนย์ สามเก้า สามสี่ สามห้าอ่ากับประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทาง หวยฮานอย หวยฮานอย อ่า รอบปกติ อ่ากันพิเศษ ประจำวันที่ยี่สิบ สี่กรกฎาคมพี่น้องเป็น อ่า คือนิ่นสองรอบ นิ่นสองรอบ รอบปกติและก็รอบพิเศษ อันนี้ก็คือแนวทางพี่น้องถ้าเกิดสมาชิก เอฟ ซี อ่าถูกอกถูกใจถ้าชอบก็ตามหน่อยกดติดตามช่องให้ไว้พี่น้อง อ่าก็เบิ่งเป็นแนวทางถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านก็โชคๆมันๆครับ